ค่ะ ก็ตอนนี้พวกเรา BNK48 นะคะ มี Original Stage นะคะ Whisper Roar นะคะ ก็ มีทุกๆเดือนนะคะ ในปีนี้แน่นอนค่ะ แล้วก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ รายละเอียดก็คือเพลง theme song เป็น Whisper Roar นะคะ ซึ่ง ปีใหม่เราก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆจาก BNK48 นะคะ เราก็ต้องการที่จะก้าวไปอีก step หนึ่งเพราะว่านี่ก็ปี 2025 แล้วนะคะ มันก็ต้องมีอะไรใหม่ๆขึ้นบ้างแล้วใช่ไหมพี่
ใช่แล้วค่ะ
เราก็เลยก้าวออกจาก สิ่งที่เราทำอยู่ปกติ
ใช่
ว่างั้นดีกว่า แล้วก็ไปลองทำอะไรใหม่ๆดูค่ะ ครั้งนี้เราก็ได้โปรดิวเซอร์แนวหน้าของประเทศไทยมาทำเพลงให้กับพวกเรา 10 กว่าเพลงเลยค่ะ ก็ถือว่า เป็นการออกอัลบั้มแบบยิ่งใหญ่ค่ะ
จริงๆแล้วเมื่อก่อนพวกเราก็จะมี chapter ที่แบบว่าเป็นเพลงมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมที่ BTN5 ใช่ไหมคะแล้วก็คราวนี้เป็นแบบว่าเป็น
ใช่
Original Stage ก็คือ Original จริงๆ เพราะว่าเป็นเพลงที่พวกเราแต่งขึ้นใหม่หมดเลยนะคะ โดยที่ได้พี่ๆโปรดิวเซอร์อย่างที่บอกมานะคะ ก็ความสำคัญก็คือจริงๆแล้วแบบ มันทำให้พวกเราได้แบบเจอมุมใหม่ๆของตัวเองด้วยใช่แล้วก็เหมือนจริงๆรู้สึกว่าศักยภาพของพวกเราแบบจนถึงณตอนนี้แล้วอะค่ะก็รู้สึกว่าพร้อมแล้ว BNK พร้อมแล้วกับการที่จะทำเพลงในแนวนี้ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเหมือนได้แบบ refresh วงของเราด้วยให้แบบว่าเฮ้ย BNK ก็แบบว่าไม่ได้มีแต่แบบว่าน่ารักน่ารักนะหรือว่าแบบถ้าเป็นเท่ของญี่ปุ่นก็จะเท่ไปเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้เราก็มีเสริมความแบบโตขึ้นมีเซ็กซี่มีนู่นนี่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ แล้วก็ด้วยการที่ทำแบบเพลงใหม่ๆออกมา ด้วยความที่ปกติ theater เราแปลจากญี่ปุ่นมาใช่ไหมคะพอครั้งนี้เราทำเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพลงก็สามารถเอาออกไปใช้ข้างนอกได้มากยิ่งขึ้น สามารถให้แฟนๆได้แบบ ได้ดูข้างนอกมากยิ่งขึ้นนอกจากข้างใน theater แล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูแบบเป็น full version แต่อาจจะได้ดูเป็นแบบสไตล์อื่นหรือเปล่า หรือว่าอาจจะได้ดูแบบเป็น member คนอื่นบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ ความน่าสนใจมันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ อย่างตอนนี้เราก็ได้มีปล่อยสตรีมมิ่งเพลง Whisper Roar ไปแล้วเรียบร้อยเหมือนกันค่ะ จริงๆแล้วแบบพวกเรา BNK48 ก็ค่อนข้างสไตล์เพลงมันจะมีความเป็น J-pop เพราะว่าเรา เอาเพลงจาก J-pop มาทำเป็น T-pop ใช่ไหมคะ แต่ว่าครั้งเนี้ยเราได้โปรดิวเซอร์ที่เป็นแนวหน้าในการทำเพลงสไตล์ T-pop อยู่แล้วเนี่ยมาช่วยทำเพลงให้กับพวกเรา
อืม
ก็สไตล์เพลงมันก็จะมีความ เป็นแบบไทยมากยิ่งขึ้นด้วยความที่ดนตรีนะคะ ก็จะมีความแบบมีไทยมีอะไรแบบนี้ลูกเล่นมากยิ่งขึ้นอย่างพี่เก่งทัชยะเองนะที่เคยทำเพลงหน้ายักษ์แบบนี้เป็นของเธอนะอะไรเงี้ยค่ะ ครั้งนี้เขาก็ได้มาทำเพลงบัวลอยไข่หวานค่ะ ซึ่งถ้าทุกคนได้เข้าไปดู stage นะคะ ก็จะเห็นได้ชัดมากว่าลายเส้นความแบบดนตรีไทยที่เอามาผสมผสานกับความน่ารักความทันสมัยมันเป็นยังไงค่ะ ก็ นี่แหละค่ะ มันคือ T-pop ในสไตล์ของพวกเรา BNK ที่พวกเราอยากจะนำเสนอออกไปค่ะ
ใช่ จริงๆแล้วเราก็ทำเพลง original มาเยอะมากแล้วเหมือนกันค่ะก็พวกเราจริงๆเราก็เป็น T-pop มา
มาโดยตลอด
โดยตลอดใช่ค่ะแต่ว่าเหมือนพอคราวนี้แบบว่าพอด้วยอาจจะด้วยเอกลักษณ์ของพวกเราที่แบบว่าจะมีแบบเด็กสาวหลายๆคนอะไรเงี้ยมาแบบใส่ชุดน่ารักๆเต้นพร้อมกันอะไรเงี้ยพอเป็น T-pop ก็อาจจะเป็น T-pop ที่แบบเป็น BNK เป็น T-pop ที่ยังมีเอกลักษณ์ของพวกเราอยู่ใช่ค่ะ
จริงๆ ตอนแรกก็กดดันมากๆ ค่ะ เพราะว่าแบบว่า member ทุกคนเนี่ยเก่งกันมากๆ เลย แล้วเราก็ต้องตามพี่ๆ เขาให้ทันใช่ไหมคะ แต่ว่าพอได้ทำแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าอุ้ย fulfill มากๆ แบบรู้สึกว่าได้เติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันมีอะไรใหม่ๆ ที่เราไม่เคยทำมาก่อน แบบได้แรปได้เต้นแบบ เซ็กซี่เซ็กซี่อะไรแบบนี้ ก็รู้สึกแบบ โตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ <laughs> พี่สาวนะ
ค่ะแน่นอนว่าก็กดดันเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอาจจะ Original Stage เป็น ครั้งแรกที่หนูได้เต้นเพลงแบบว่า 10 กว่าเพลงเลยค่ะ เพราะว่าหนูยังไม่เคยผ่าน stage แบบ trainee หรือว่าเป็นขึ้นทีม B3N5 เหมือนพี่ๆใช่ไหมคะ ก็เลยไม่เคยแบบต้องจำ blocking หรือว่าท่าเต้น แล้วก็ เนื้อเพลงเยอะขนาดนี้ค่ะ ในแบบว่าช่วงเวลาการซ้อมที่มันก็มีค่อนข้างจำกัดใช่ไหมคะทำให้หนูแบบค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับแบบท่าเต้นแล้วก็ blocking ค่ะ แต่ว่าพอได้ทำแล้วก็รู้สึกว่า เออเราก็เหมือนยังมีจุดที่ต้องพัฒนาแบบอยู่อีกเยอะเลยนะ แบบได้เห็นข้อบกพร่องของตัวเองที่แบบเราต้องพัฒนาอีกแล้ว แต่ว่ามันก็มีความสนุกค่ะในระหว่างตอนซ้อมคือเหมือนเวลาที่ได้อยู่กับพี่ๆใช่ไหมคะคือหนูว่าทุกคนเป็นสาย performance หมดเลยมากๆ แบบอย่างเช่นตอนอยู่เต้นอยู่ข้างพี่ฮูปอย่างเงี้ยพี่ป๊อปแล้วก็แบบน้องมีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะชอบแบบแอบส่องดูแบบลายเต้นว่าแบบอุ้ยแต่ละคนแบบเต้นยังไงทำท่านี้ยังไงให้สวยเหมือนเราได้แบบซึมซับด้วยว่าหุยอันนี้ท่านี้มันยังไปได้อีกกว่าที่เราเคยเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เจอตัวเองในแบบมุมใหม่ที่ไปกับเพลงใหม่ๆกับสไตล์เพลงใหม่ๆที่ออกมาเหมือนกันค่ะ
ก็ค่อนข้างตื่นเต้นค่ะ เพราะว่ามันคืออะไรใหม่ๆ อย่างที่เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็รวมไปถึงตัว choreograph อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเต้นเองอะไรแบบเนี้ยค่ะ เราก็ต้องมีการสื่อสารกับทีมครู แล้วก็เรามีแบบว่าคุณครู choreograph ท่านใหม่ๆที่จริงๆแล้วเขามีประสบการณ์แบบ 20-30 ปีอยู่ในวงการนี้มาโดยตลอดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มาช่วยคิดท่าเต้นให้กับพวกเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าการทำ Original Stage เหมือนได้ จากที่ตัวหนูเองรู้สึกว่าเป้าหมายในวงเรามันเหมือนมันมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราอยากจะแบบไป achieve ต่อแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอได้มาทำ Original Stage แล้วรู้สึกว่าเราได้ก้าวข้ามไปอีกขั้นหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอะค่ะ เรามารู้ตัวอีกทีตอนที่เราทำมันเสร็จ เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ว่าแบบจริง ๆ แล้วเราได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก แม้กระทั่งการวางรูปแบบ stage อะไรเงี้ยค่ะ ที่ปกติ B3N5 เราก็จะมีpattern ของเราว่าเราจะวางแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรามีคุณครูพี่ๆ choreograph ที่เขาทำงานมานานมากๆแล้ว มาคอย guideline ให้เรามาคอยช่วยบอกว่า อุ๊ย เพิ่มตรงนี้นะ MC ตรงนี้เสร็จแล้วอยากให้มีตรงนี้ตรงนี้ต่อลองทำแบบนี้ดูไหมลองพูด cheer up แบบนี้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเติบโตขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าได้ skill อะไรเพิ่มขึ้นจาก Original Stage มากๆค่ะ
ค่ะก็ บวกบวกบวกค่ะ แล้วก็ <laughs> พูดในมุมของการทำงานร่วมกันละกันค่ะ เพราะว่า ก็ใน stage นี้เราก็มีทั้งแบบรุ่น 3 4 5 เลย ซึ่งก็พอได้มาทำงานกับน้องๆ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็สนิทกันมากขึ้นเนาะเป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็เหมือนพอได้เจอกับเด็กๆแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นการเติมไฟให้เราเหมือนกัน แล้วก็เป็นการทำให้เรารู้ว่าเออเราก็แก่เหมือนกันเนาะแบบว่าเต้นสู้น้องๆไม่ไหวแล้วจริง
ไม่คอนเทนต์น้องๆในห้องซ้อมด้วยทำให้เรารู้สึกว่าเรายิ่งแก่ลงทุกวัน
ๆมัน <laughs> จริง เดี๋ยวนี้เด็ก Gen Z เขาแบบเอ้ยมีอะไรมากมายนะคะ ใช่
อ๋อพี่ไม่ Gen Z เหรอ
เออพี่ก็ Z ดีกว่าเด็ก Gen Alpha เฮ้ยมันก็ไม่อัลฟาป่ะ
ไม่สิตอนปลายปะเออเป็นต้น
C ใช่พี่เป็น C ตอนต้น <laughs> ใช่ใช่ค่ะก็สนุกดีค่ะเหมือนแบบว่าก็ทำให้แบบเออพวกเราสนิทกันด้วยอะไรอย่างงี้
ค่ะของหนูก็มีเพลงรักครั้งแรกค่ะก็เป็นเพลงแบบหวานๆเกี่ยวกับรักครั้งแรกค่ะก็เป็นชุดแบบว่าสีพาสเทลมากเลยค่ะแบบอะไรอะไรก็กลายเป็นโทนพาสเทลอันนี้เอ้ยเนื้อเพลง
เนื้อเพลง
แต่แอบเหนื่อยนิดนึงก็เป็นแบบว่าเพลงที่เต้นแบบน่ารักน่ารักเป็นแบบหนูรู้สึกว่าเป็น unit ที่แบบว่าน่ารักที่สุดใน stage เลยเป็นแบบมีความไอดอลมากๆเลยค่ะก็จะมีทั้งหมด4คนค่ะ unit นี้
ค่ะ ค่ะป๊อปเปอร์ได้ unit Believer ค่ะนี่ร้องกับ คนนี้แล้วก็อีฟค่ะมีอีกคนหนึ่งใช่ก็เป็น Believer แบบใหม่ค่ะ <laughs> เป็น Believer แบบ Bossa Nova ใช่ก็จะเขาเรียกว่าปกติจะเป็นเพลงที่แบบซึ้งๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ก็จะมีความสนุกมากขึ้นค่ะใช่
ค่ะฮูปก็อยู่ unit บัวลอยไข่หวานค่ะก็ทำงานกับพี่เก่งมาโดยตลอดค่ะครั้งนี้ก็เหมือนฟ้าโดนบันดาลใจให้เราได้อยู่กับพี่เก่งอีกแล้วนะคะ
ลูกสาวพี่เก่งแล้ว
ใช่ก็ชอบค่ะจริงๆหนูชอบเพลงนี้ตั้งแต่ฟังครั้งแรกเลยเป็นเพลงแรกเลยที่ฟังแล้วรู้สึกว่าฉันชอบเพลงนี้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งใน unit นี้ค่ะเป็น unit dance ที่มีความเท่ๆแบบเป็นพวกชอบโปรยเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป่ะนะ
ค่ะของหนูเป็น unit เสียงของใบไม้ค่ะร้องคู่กับพี่แนวค่ะซึ่งเพลงนี้คือจริงๆแล้วมีอยู่แล้วด้วยเป็นเพลงที่พี่ฮูปร้องคู่กับพี่นายค่ะ คืออันนี้จะเป็นแตกต่างโดยที่เหมือนเวอร์ชันแรกจะเป็นเวอร์ชันที่แบบ ค่อนข้างใหญ่กว่าแต่ว่าของหนูเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนมาบอกว่า brief ให้แบบมีความชิลๆมากขึ้นมีความแบบ feeling เหมือนร้อง อยู่ริมสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมีต้นไม้ก็จะ มีความแบบชุดก็จะเป็นหนูว่าดูญี่ปุ่นที่สุดใน stage เลยค่ะจะมี เป็นนักเรียนญี่ปุ่นที่แบบมีความเป็นเพื่อนกันเหมือนโรงเรียนหญิงล้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ร้องเพลงนี้คือหนูแบบได้ฟังตั้งแต่ เสียงของใบไม้ออกมาครั้งแรกที่เคยบอกพี่ฮูไปแล้วแบบได้ฟังใน first performance เลยก็ไม่คิดว่าถ้าเราในตอนนั้นก็คงไม่คิดว่าจะได้มาลองเวอร์ชันแบบเวอร์ชันใหม่ของ Original Stage เหมือนกันค่ะ <laughs> ก็ดีใจที่ได้อยู่unit เสียงของใบไม้มากค่ะ หนูรู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าคือจริงๆ หนูรู้สึกว่าเหมือนตัวเองมีความไม่มั่นใจเยอะมากๆ แบบก่อนที่จะได้ perform ใช่ไหมคะ แต่ว่าพอได้ทำโชว์แรกออกมาแล้ว แล้วแบบแฟนๆ มาชมว่าแบบอุ๊ย เราดีใจที่ได้เห็นสาวน้อยในมุมมองแบบสไตล์ใหม่ๆนะอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอุ๊ยจริงๆแล้วเราก็พัฒนาขึ้นหรือว่าแบบเติบโตขึ้นเหมือนกันนะคะแล้วก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเราก็ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าตอนนี้เราแบบยังทำได้ไม่ดีพอขนาดนั้น แต่ว่าก็อยากให้ stage ต่อๆไปดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า Original Stage ก็จะอยู่กับพวกเราไปอีกตลอดเลยนะ อยู่กับ BNK48 ไปอีกนานๆเลย หนูก็อยากให้ทุกครั้งที่ได้ขึ้น stage นี้แบบแฟนๆ ได้เห็นเป็นหนูในเวอร์ชันที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ก็ดีใจมากที่ได้โอกาสมาอยู่เป็นเซมบัสึที่ perform Original Stage ครั้งแรกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จะรอดูน้องสาวน้อยวันที่เป็นแบบว่าพี่โตของ Original Stage นะคะ นั่นค่ะ ส่วนพี่ฮูปนะคะก็จริงๆแล้วโดยรวมรู้สึกดีใจที่แฟนๆทุกคนเข้ามาแล้วก็มีความสุขกับโชว์เพลง special ของพวกเราค่ะ ทุกครั้งที่เห็นแฟนคลับแบบว่าหัวเราะหรือว่าเห็นเขาแบบลุกขึ้นมาแบบเหมือนจะลุกแต่ก็ไม่ลุกหรือมันจะยกมือแต่ก็อ้าวไม่กล้ายกอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกสนุกค่ะ รู้สึกว่าเราแบบได้สร้างความสนุกให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้ก็รู้สึกว่าคุ้มกับที่ซ้อมหนักมาแล้วค่ะ
ค่ะ โอ้ย <laughs> เอออะไรดีเออความรู้สึกของการได้ perform ใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยนะคะ เหนื่อยค่ะ
พี่ปอมพูดดิฉันไปกี่รอบ
<laughs>
ในแบบว่าการตลอดการซ้อม
ในช่วงชีวิตนั้นแล้วเรียกได้ว่าเป็นการพูดดิฉันที่บ่อยมาก <laughs> ใช่ค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าเหมือนพอมันเป็น original stage แล้วก็แบบมีความ relax มากขึ้นในการโชว์ค่ะ เหมือนอย่างแบบการที่แบบ cheer up แบบให้แฟนคลับแบบลุกขึ้นมาให้ได้อะไรเงี้ยก็เป็นมิติใหม่ของ theater ของพวกเราเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะไปแบบเฮ้ยคือลุกขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็คงจะไม่ได้
มันก็
<laughs> ใช่ค่ะ ก็ดีค่ะเหมือนแบบว่าได้สร้างบรรยากาศดีๆกับแฟนคลับอะไรเงี้ยด้วยค่ะ
ค่ะก็สำหรับหนูก็คือรู้สึกแบบว่าภูมิใจในตัวเองแล้วก็ภูมิใจในแบบทุกๆคนเลยก็รู้สึกว่าเออเราได้ซ้อมกันแบบมาอย่างยาวนานแล้วก็พี่ป๊อปก็ <laughs> ก็ติดงานค่อนข้างเยอะใช่ไหมใช่ก็เลยแบบว่าก็เออพี่ป๊อปเก่งมากรู้สึกว่าทุกคนแบบเก่งกันมากๆเลยแล้วพอแบบจบครั้งแรกก็คือแบบน้ำตาไหลร้องไห้แบบโอ้โหแล้วแบบพี่ฮูพูดบิวอีกโอ้โห ร้องไห้ไปถึงพรุ่งนี้เราเล่นค่ะแบบรู้สึกแบบ ตื้นตันมากๆแล้วก็รู้สึกว่า ทีมเบื้องหลังแบบพี่ๆทุกคนแล้วก็คุณครูทุกคนแบบตั้งใจมากๆเลยก็รู้สึกว่าอุ้ยมันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็จะเกิดขึ้นต่อไปค่ะ ดีใจมากๆค่ะ
กระแสตอบรับก็จริงๆเราจะมีแบบว่า sneak preview ไปก่อนใช่ไหมคะที่จะแบบให้เห็นแค่แบบบางเพลงเนาะก็จริงๆตอนนั้นแฟนคลับก็แบบค่อนข้างที่จะแบบว่าอู้แบบเขาเรียกว่าดีใจที่แบบตื่นเต้นกับอะไรใหม่ๆของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาได้ดูก็แบบดีนะทุกคนแบบชมเหมือนแบบดีใจทุกครั้งที่แบบตอนที่เราแบบ hi bye แล้วทุกคนแบบเก่งมากเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าแฟนๆน่าจะสนุกเหมือนกันกับพวกเรา
เออ ค่ะก็คล้ายๆกันค่ะก็แฟนๆก็แบบมาบอกว่ามันเป็นมิติใหม่ของการดู theater มากๆการที่แบบได้สนุกได้ enjoy จริงๆเหมือนได้มาดูคอนเสิร์ตเหมือนได้มาแบบ มาฟังเพลงที่มันแบบค่อนข้างเข้าหูเขามากๆอะไรเงี้ยค่ะด้วยความที่เพลงมันแบบติดหูด้วยแล้วก็ด้วยความที่สไตล์เพลงมันจะค่อนข้างแบบ ตรงตาม type ที่เขาชอบในหลายๆเพลงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
อาจจะแบบ ในสมัยนี้
เพลงมันมีหลาย type มากๆให้แบบทุกคนเลือกสรรเลยจริงๆมั่นใจมากว่าใครที่เข้ามาจะต้องมีสักหนึ่งเพลงที่ติดหัวติดหูแบบออกไปอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าดีใจมากๆค่ะรู้สึกว่า ทุกคนเบื้องหลังทุกคนทำงานออกมาได้แบบว่าอย่างดีเยี่ยมค่ะ
ได้คุยกับพี่ๆผู้ใหญ่ค่ะเขาก็บอกว่าแบบจริงๆเราแบบเป็น stage original แล้วเราแบบสามารถปรับให้มันแบบว่าสนุกขึ้นดีขึ้นได้ทุกๆครั้งที่เราแบบโชว์เลยอะไรเงี้ยค่ะก็แอบมีปรับไปนิดนึงซึ่งน้องๆยังไม่รู้นะคะ
เฮ้ยจริงเหรอ
<laughs> จริงค่ะปรับลำดับเฉยๆค่ะ
เฮ้ยเย้
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะก็ดีค่ะแล้วก็ จริงๆก็เป็นการแบบรับงานต่อมาจากพี่เชอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณพี่เชอร์ที่เขาเรียกว่าบิวมาอย่างดีใช่ทำให้พวกเราแบบทำงานต่อได้ง่ายใช่ค่ะแล้วก็
ง่าย
เชื่อว่าทั้งแบบเบื้องหลังคุณครูทุกฝ่ายแล้วก็น้องๆจะแบบเต็มที่กับมันอย่างแน่นอนใช่ค่ะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าอยากให้ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานที่แบบว่าออกมาดีที่สุดใช่ค่ะ
อย่างแรกต้องขอบคุณมากๆค่ะ คือทุกๆโอกาสสำคัญกับหนูมากจริงๆ แล้วก็หนูพยายามจะทำให้เต็มที่ในทุกโอกาสที่ได้รับมาค่ะ แต่ว่า อย่างที่บอกว่าเต้นไปเยอะมากๆใช่ไหมคะ หนูก็รู้สึกว่าปีนี้นะปีที่ผ่านมาน่าจะเป็นปีที่แบบหนูได้เต้นเยอะที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ <laughs> แบบว่าหนูก็ลองนับออกมาเล่นๆแบบว่าเหมือน 50 กว่าเพลงแล้วค่ะ ในแบบช่วงเวลาแค่ยังไม่ถึงปีหนึ่งเลยของการเข้ามาเป็น BNK48 ใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่า โอ้โห เราได้เรียกว่าก้าวผ่าน ขีดจำกัดของตัวเองหลาย ๆ อย่างอยู่เช่นกันค่ะ คือบางอย่างหนูก็คิดว่าจะทำได้เหรอแบบว่าโรดโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนโรดโชว์ครั้งแรกหนูติดกับงานเดบิวต์แล้วก็สัปดาห์ต่อไปเป็นโรดโชว์เลย ซึ่งมีเพลงที่หนูไม่เคยเต้นน่ะเยอะมาก หนูก็ oh my god ทำยังไงดีแบบจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า แต่ก็สุดท้ายแบบผ่านมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า เราได้เก่งขึ้นไวเหมือนกันค่ะในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เลยรู้สึก ภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆด้วยค่ะ ที่แบบช่วยหนูแบบบอก detail ท่าหรือว่าคอยมาซ้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพี่ๆช่วยได้เยอะมากๆ แล้วก็คุณครูด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไปกันต่อครับเหลืออีก300เพลงสาวน้อย
โอ้โหทั้งหมดมีกี่เพลงนะพี่ฮุก
300กว่าเพลงวะค่ะตอนนี้น่าจะเกินแล้วป่ะเออน่าจะเกินแล้ว
จริงเหรอ หนูช็อก
หรอจริงเหรอ
<laughs> Oh my god.
ที่ตอนทำ Request Hour อะ300กว่าป่ะคะ ใช่
พี่สาวน้อยสู้ๆค่ะ
ถ้าเป็นในวงก็รู้สึกว่าเออเราก็ได้ทำอะไรหลายๆอย่างแบบมีความสุขมากๆแล้ว แล้วก็ถ้าสมมติว่าเติบโตไปในอนาคตหนูก็อยากมีแบบเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมีซิงเกิลอะไรอย่างงี้แล้วก็มีคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ค่ะ ถ้าแบบโตไปแล้ว
พี่จะรอไปคอนเสิร์ตพี่นะ
อุ้ย อุ้ยตื่นเต้น <laughs> เดี๋ยวให้พี่ป๊อปมาเป็นแบบ unit 13กันยา
ขอเก้าอี้ให้พี่นั่งด้วยท่านนั้น
ได้ <laughs> อุ้ย ไม่พี่ป๊อปยังเด็กอยู่
อ๋อโอเคโอเค เรามี plan ที่จะแบบว่ากลับมามีแบบว่าการแสดง theater กันทุกเดือนแบบว่า
ใช่
เราตอนนี้เรามีอยู่แบบ
แต่ก็หมุนเวียนกันไปใช่ค่ะ
4 stage ใช่ค่ะแล้วก็จะมีทั้งแบบ Original Stage BT N5 แล้วก็ Trainee ค่ะกลับมาอย่างแน่นอนจุกๆทั้งปีค่ะบอกเลยว่าขอจองเสาร์อาทิตย์ของทุกคนไว้ทุกเสาร์อาทิตย์เลยค่ะ ถามพี่ฮูค่ะ
ก็มีการ จริงๆไม่ได้สอบเพื่อ trainee stage อย่างเดียวค่ะก็พวกเรา Gen 3 Gen 4ก็มีการสอบเขาเรียกว่าเป็นสอบวัดระดับประจำปีที่พวกเรามีกันอยู่แล้วแต่ตอนนั้น Gen 5 ไม่ได้สอบค่ะใช่ค่ะครั้งนี้ก็เลยจริงๆหลังจากที่พวกเราสอบหนูเองก็เป็นคนดูแล Gen 5ก็เลยจัดตารางการซ้อมให้น้องๆเพื่อที่จะสอบประจำปีด้วยค่ะเป็นการทดสอบว่าน้องๆแบบว่า เรียนถึงไหนแล้วแล้วก็ skill ของน้องๆสามารถไปออกงานได้มากน้อยแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะว่า ด้วยความที่เราอยากให้ BNK เติบโตไปข้างหน้าด้วยการแบบพัฒนาการไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเราอยากมีมาตรฐานในการออกงานหรือว่ามาตรฐานในการไปออกโรดโชว์แต่ละครั้งค่ะเพื่อเป็นการกระตุ้น member ให้ไม่อยู่กับที่ด้วยค่ะเป็นการกระตุ้นให้ทุกคนแบบว่า keep going แล้วก็ตั้งใจซ้อมไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็อยากให้ BNK48 เป็นที่พูดถึงในเรื่อง performance ด้วยค่ะนี่ก็คือเป้าหมายหลักของฮูปค่ะก็เลยจัดการสอบขึ้นมาค่ะผมแล้วก็คิดว่าน่าจะมีการสอบทุกๆปีค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้บอกได้แค่ไหนนะ
เริ่มซ้อม เริ่มซ้อมแล้วพี่
เริ่มซ้อมไม่พี่รู้แต่ว่าบอกได้แค่ไหน <laughs> เออค่ะก็เริ่มซ้อมแล้วก็ฝากแฟนๆดูรอติดตามแล้วกันนะคะว่าใครจะได้ขึ้นในครั้งนี้ค่ะ ก็วันที่2กุมภาค่ะฝากด้วยนะคะแฟนๆทุกคน
ค่ะก็ฝากด้วยค่ะ Original Stage ของ BNK48 นะคะ Whisper Roar ค่ะ ก็บอกเลยว่ามีทุกรสชาตินะคะ ก็อยากให้ลองเปิดใจมา นอกจากแฟนๆแล้วนะคะ ก็อยากให้คนแบบว่าที่ผ่านไปผ่านมานะคะ คุณป้าป้าข้างบ้านนะคะ <laughs> กลับมาชื่นชมบุตรหลานของท่านได้นะคะ <laughs> ใช่ค่ะ
เหมือนมางานโรงเรียน
เหมือนมางานโรงเรียน feel นั้นใช่ค่ะเผื่อจะคิดถึงบรรยากาศเก่าๆหรือว่าบางคนแบบอาจจะไม่เคยดูแบบว่าการแสดง theater แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆค่ะกับการแบบว่าเข้ามาดูเนาะพวกเราก็เต็มที่กันทุก
อืม
stage อย่างแน่นอนค่ะยังไงก็เจอกันใน theater นะคะ